สวัสดีทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม หนอนแบบมันๆของพี่นะครับ มีเกมให้เลือกทุกคนคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะแต่พี่จะเอาเป็นเกมนี้นะครับ โอ้พี่มันอะไรไม่รู้อ่ะ พี่จะเอาสัก5 นาทีนะครับแบตพี่จะหมดนะครับ เอาสัก2-3 นาทีนี่แหละไม่ได้เอาเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับพี่จะ stream ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดกันนะครับพี่ไม่ได้เอานานนะครับเพราะพี่เป็นคนแบบไม่ชอบนานครับ พี่ไม่รู้พี่จะทำยังไงแล้วโอ้โหเวนเอ้ย มาพี่จะเล่นเกมนะครับ3 2 1ผมมี90 เหรียญใช่ป่ะ นะเดี๋ยวนะ คูณ2เหรอ เฮ้ยมันมีคูณ2ด้วยว่ะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับ มีคูณ2ด้วยเว้ยทุกคน แม่งอย่างดีครับ นี่คือคูณ2ของมันเหรอ มันก็เหมือนเดิมไหม ก็ไม่ได้ต่างกันอะไรนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะ อุ้ยชุบทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวมันค้างอีกอะ คูณ2ของเรานี่มันยากอยู่นะ ทุกคนไอ้พวกนี้มันจ้อง รู้สึกว่าโทรศัพท์ผมมันเริ่มเจ๊งครับ คุณยังไม่ได้ฆ่าศัตรูเลยครับ นี่ครับทุกคนนี่ครับทุกคนนี่ครับเราถึงจุดหมายแล้วครับ อาหารที่เหลือผมจะไม่กินนะครับเพราะว่า เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กินอาหารดิ ทุกคนผมไม่ชอบเกมนี้ตรงนี้แหละเพราะมันชอบกินเกมผมก่อนมันชอบกินหนอนที่ผมค้าก่อนนะโหอะไรอุ้ย ดีนะผมไม่เข้าใกล้มันอะ นี่ผมจบนะ เฮ้ยเรื่องผมมันจะไม่ดีงามอาเชอโอเชอพู คิดว่าผมจะโง่กับคุณง่ายๆเหรอ เฮ้ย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 คุณจะเอาอะไร อย่านะ อย่านะ อย่านะครับ เฮ้ยอย่าครับโอ้โห เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับว่าผมจะหาอาหาร ทุกคนเชื่อผมปะ ถ้าไอตัวไอเหลืองอ่ะมันแตะตัวผมเมื่อไหร่ คือ ขออภัยครับเราอาจจะเล่นกันได้แค่ไม่นานนะครับเพราะว่าแบตผมเหลือ 15% นะครับ เราอาจจะไม่ได้เล่นกันนานนะครับทุกคน อาจจะได้เล่นกันแค่3 นาที4 นาทีครับ โอ้โห วันอะไรดีขนาดนี้วะทุกคน วันอะไรจะดีขนาดเนี้ย อู้ดู เนี่ยตัวผม19,000แล้วครับ เรายังไม่ถึง20,000ครับ แต่ที่อย่างผมที่บอกนะครับว่า เราอาจจะไม่ได้เล่นกันถึง10 นาที20 นาทีนะครับเพราะเราแบตจะหมด ผมต้องหาไอตัวที่ผมฆ่าก่อนอะ นี่ไง กว่าจะหาเจอครับนาน เฮ้อ ฮูจูบุตฮูจูบุต เกือบแล้วครับทุกคน เหตุผลแบบนี้เลยที่ผมกลัวไอ้พวกเนี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้ว คุณค่าได้หนึ่งตัว ซานต้าคลอส กินหมดแล้วครับตอนนี้ มีแต่คนมากินกูนะครับทุกคน ตอนนี้พี่29,000แล้วนะครับจะ30,000แล้วอุ๊ย เป็นของผมครับทุกคนไม่มีใครกินได้ครับเป็นของผมคนเดียวอุ๊ยจุด เพื่อ39,000แล้วครับตอนนี้4 นาที5 นาทีพอครับ อุ้ยชึบ50,000สิคุณอยู่อันดับแรกเลยเหรอ ขอขอบคุณคนที่บอกว่าผมอยู่อันดับแรกนะครับเพราะว่าพี่ก็อยู่จริงๆแหละ ดูดิ บอสจะทำอะไรผมอ่ะบอสจะทำอะไรผมอ่ะเฮ้ยบอสอย่าทำผม เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิว่ามันจะได้แตะตัวผม เฮ้ยทุกคน เราจะได้กินอาหารของ The Team นะครับ นี่ครับอาหารของ ผมเกือบได้60,000แล้วครับตอนนี้ ตัวผมก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน ทุกคนตรงนี้มีงูเยอะซะด้วย แล้วห้ามอยู่ตรงงูเยอะนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ยแหละที่ผมจะเอามันอะ เนี่ยทุกคนดูดิคือแบบว่ามันตัวใหญ่มากอะแล้วคืออาหารแม่งมากอูชีอูชี มาครับผมจะกินอาหารของผมแล้ว อาหารผมอยู่ไหนอะ ไม่เห็นมีเลยอะ คุณเอาอาหารของผมไปไว้ไหน หรือพวกมันกินไปหมดแล้วเนี่ย แค่มัน เอ้าเกินไปแล้ว มันกินของผมไปทำไมอ่ะ ยังไม่กินของมันเลย ผมต้องหาตัวใหญ่โอ้โห ตัวแบบนี้แหละผมชอบเฮ้อ คือผมต้องเอาให้ได้เยอะกว่ามันครับ เฮ้ยทุกคน อาหารผม โอ้ตอนนี้ พี่อยากจะบอกว่า
ฉันก็รักคุณค่ะ
เราได้กินอาหารของบอสแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยตอนนี้ผมเป็นอันดับที่ แรกนะครับ ไอตัวนี้ผมก็จะเอาอาหารมาเหมือนกัน โหตรงนี้ยังมีอีกครับ หุยชึบ หุยชึบ โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคน อาจจะมีคลิปเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
คุณทำให้ฉันมีกำลังใจ